เป็นเวลาเดียวกับที่แผ่นดินแยกและมีน้ำพุไหลทะลักออกมาเป็นจำนวนมาก มวลน้ำจากทั่วทั้งโลกไหลมาบรรจบที่เรือโนอาห์กวาดล้างกองทัพของคาอินจนพังพินาศ มีเพียงทูบันคาอินเท่านั้นที่แอบขึ้นมาบนเรือได้ โลกทั้งใบในตอนนี้กลายเป็นมหาสมุทรไปแล้ว ภายนอกเรือมีเพียงเสียงกรีดร้องของเหล่ามนุษย์ ที่กำลังจะตายเพราะจมน้ำ ผู้คนนับล้านเกาะอยู่บนยอดเขา แต่ก็โดนคลื่นซัดจนลอยไปตามน้ำไม่ต่างจากมด สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย พันธกิจที่ยิ่งใหญ่ที่มอบหมายโดยพระเจ้า บุรุษผู้นำพาสรรพสัตว์ให้พ้นจากภัยพิบัติที่ทำลายล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ กับโนอาห์ มหาวิบัติวันล้างโลก เรื่องราวจะสนุกตื่นเต้น และซาบซึ้งขนาดไหนนั้น เราไปชมสปอยพร้อมกันเลยครับ แรกเริ่มเดิมทีนั้นมีเพียงความมืด ลมหายใจของพระเจ้า สร้างแสงสว่างก่อเกิดเป็นอวกาศเต็มไปด้วยหมู่ดาวและกาแล็กซี และหนึ่งในนั้นคือดาวโลก เมื่อแสงอาทิตย์กระทบโลกนั้นเรียกว่ายามเช้า เมื่อแสงจันทร์กระทบโลกนั้นเรียกว่ายามค่ำ มีแผ่นดินมีน้ำก่อเกิดสิ่งมีชีวิต ปลาน้อยใหญ่แหวกว่ายบนพื้นดินเต็มไปด้วยสายพันธุ์พืช และบนท้องฟ้าเต็มไปด้วยนก ทุกสรรพสิ่งล้วนดี มีสมดุล เป็นแดนสวรรค์ เพชรน้ำเอกในมือพระเจ้า จนกระทั่งพระองค์สร้างมนุษย์ อดัมกับอีฟ ทั้งคู่ถูกชักจูงโดยอสรพิษ ให้กินผลไม้ต้องห้าม ผลไม้แห่งความรู้ ความไร้เดียงสาจึงถูกทำลายสิ้น หลังถูกขับออกจากสวนอีเดน อดัมกับอีฟให้กำเนิดบุตรชาย คาอิน อาเบล และเซธ คาอินหมดศรัทธาในพระเจ้า เขาสังหารอาเบลและหลบหนี โดยมีเหล่าผู้พิทักษ์ กลุ่มเทพที่ถูกขับจากสวรรค์คอยช่วย เหล่าผู้พิทักษ์ช่วยลูกหลานของคาอินสร้างอารยธรรม และแผ่ขยายอำนาจ กลืนกินโลก ถ้าตระกูลคาอินยังชักจูงมนุษย์ให้ใช้ชีวิตแปดเปื้อนต่อไปเช่นนี้ พระผู้สร้างจะทำลายโลก มีเพียงลูกหลานของเซธที่ยืนหยัดสู้ปกป้องพื้นป่าเหล่าสัตว์ และทุกสรรพสิ่งที่พระเจ้าสรรสร้าง โนอาห์คือทายาทคนปัจจุบันของเซธ คืนหนึ่งโนอาห์ฝันว่าโลกทั้งใบจมอยู่ใต้น้ำ ทุกสรรพสิ่งดิ้นรนเอาตัวรอด และบนผิวน้ำปรากฏเป็นเรือไม้ลำใหญ่ยักษ์ โนอาห์รู้ได้ทันทีว่าเรือเป็นสิ่งเดียวที่จะรอดจากภัยพิบัติครั้งนี้ ชัดเจนแล้วว่าพระเจ้ากำลังจะทำลายโลก แต่ทำไมพระองค์จึงให้โนอาห์เห็นนิมิต โนอาห์พาครอบครัวเดินทางมาหาปู่ของเขาเมทูเซลา และบอกสิ่งที่เห็นให้ท่านปู่รับรู้ เรือไม้ที่เห็นในนิมิตคือพาหนะที่แยกความผุดพองจากสิ่งต่ำช้า แยกผู้บริสุทธิ์ออกจากคนชั่ว ผู้บริสุทธิ์ในที่นี้คือเหล่าสรรพสัตว์ทุกชนิด เพราะพวกมันยังใช้ชีวิตเหมือนตอนอยู่อีเดน ไม่ได้ถูกความชั่วกลืนกินแบบมนุษย์ และตระกูลของเซธได้รับมอบหมายให้สร้างเรือลำนี้ แน่นอนการจะสร้างเรือจำเป็นต้องใช้ไม้เป็นจำนวนมาก แต่ปู่มีเมล็ดพันธุ์ศักดิ์สิทธิ์จากสวนแห่งแรก และด้วยเมล็ดพันธุ์จากสวนอีเดนนี้ทำให้พื้นดินที่แห้งแล้งเต็มไปด้วยน้ำและต้นไม้ แผ่ขยายจนกลายเป็นพื้นป่าปกคลุมไปทั่วทั้งทวีป ในตอนแรกเหล่าผู้พิทักษ์ไม่เชื่อสิ่งที่โนอาห์พูด แต่เมื่อเห็นพื้นป่าเติบโตแผ่ขยายในเวลาอันสั้น เป็นดังปาฏิหาริย์ของพระเจ้า เหล่าผู้พิทักษ์จึงตกลงที่จะช่วยโนอาห์สร้างเรือเมล็ดพันธุ์ศักดิ์สิทธิ์ให้กำเนิดป่าและน้ำ ตาน้ำที่ไม่เคยหยุดไหลเป็นเวลาหลายปี แผ่ขยายเป็นลำน้ำ นำพาเหล่าสัตว์มายังใจกลางป่าที่อุดมสมบูรณ์ นำพาพวกมันมายังเรือของพระผู้ช่วยให้รอด หลายคนคงอยากรู้ว่าทำไมเหล่าผู้พิทักษ์จึงถูกขับไล่ พวกเขาเคยเป็นเทพผู้เฝ้าดูอาดัมกับอีฟและเห็นทั้งคู่ทำผิดพลาด เหล่าผู้พิทักษ์เวทนาในความโง่เขลาของทั้งคู่ พวกเขายื่นมือเข้าไปช่วย การก้าวก่ายชีวิตมนุษย์เป็นสิ่งต้องห้าม เหล่าผู้พิทักษ์จึงถูกลงโทษ ร่างกายที่เต็มไปด้วยแสง ถูกไฟแผดเผา และมีดินกับโคลนปกคลุมไปทั่วทั้งร่าง แต่ถึงกระนั้นเหล่าผู้พิทักษ์ก็ยังอยู่เคียงข้างมนุษย์ สร้างอารยธรรมและแผ่ขยายอำนาจ แต่ลูกหลานของคาอินกลับใช้อำนาจที่มีก่อสงคราม และหันคมดาบฆ่าฟันเหล่าผู้พิทักษ์ มีเพียงท่านปู่ของโนอาห์เมทูเซลาที่คอยปกป้องเหล่าผู้พิทักษ์ ผู้พิทักษ์ที่เหลืออ้อนวอนให้พระเจ้าอภัยในความผิดของพวกเขา แต่พระองค์ก็ทรงนิ่งเงียบ แต่หากเหล่าผู้พิทักษ์ช่วยโนอาห์สร้างเรือลำนี้สำเร็จละก็ บางทีพวกเขาอาจจะได้รับการอภัยจากพระเจ้าก็เป็นได้ พันธกิจสร้างเรือดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง เหล่านกทุกชนิดบนโลกเดินทางมาตามลำน้ำและพากันแห่จับจองพื้นที่บนเรือแล้ว โนอาห์และครอบครัวใช้สมุนไพรที่มีสรรพคุณทำให้เหล่าสัตว์หลับได้ เพื่อป้องกันไม่ให้สัตว์นักล่าเขมือบพวกสัตว์กินพืช ในตอนนี้เหล่าลูกๆของโนอาห์โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว เชม ฮาม ยาเฟต และอิลาที่มีศักดิ์เป็นลูกสะใภ้แต่ถึงกระนั้นอิลาก็ไม่สามารถมีลูกกับเชมได้ เพราะเธอเป็นหมัน ไม่นานนักเหล่าอสรพิษน้อยใหญ่รวมถึงสัตว์เลื้อยคลานทุกชนิด และเหล่าแมลงก็พากันแห่ขึ้นมานอนขดบนเรือแล้ว เวลาต่อมามีผู้คนจำนวนมากเดินทางมาที่ป่าแห่งนี้ ชายคนนี้คือทูบันคาอิน เขาคือลูกหลานของคาอินผู้ทรยศพระเจ้า ทูบันคาอินเป็นราชา เขามีทหารและผู้คนติดตามเขามาเป็นจำนวนมาก และเขาต้องการยึดทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในป่าแห่งนี้ รวมถึงเรือที่โนอาห์กำลังสร้าง แต่โนอาห์มีเหล่าผู้พิทักษ์คอยช่วย กองทัพของคาอินยังไม่แข็งแกร่งพอที่จะเอาชนะเหล่าผู้พิทักษ์ได้ ทูบันคาอินจึงยอมถอยทัพ แต่เขาก็ไม่ได้ถอยไปไกลนัก เขาสั่งกองทัพเร่งสร้างอาวุธ ให้อาหารเฉพาะคนที่พร้อมรบ และจะยกทัพไปถล่มเรือโนอาห์ในอีกไม่ช้า อีกด้านหนึ่งที่เรือโนอาห์เหล่าสัตว์น้อยใหญ่เริ่มแห่กันมามากขึ้น ราวกับว่าพวกมันรับรู้ได้ว่าภัยพิบัติครั้งใหญ่กำลังจะมาเยือนโลก ทั้งเหล่าสัตว์กินพืชและเหล่าสัตว์กินเนื้อ พากันแห่มาจับจองพื้นที่บนเรือแล้ว ในคืนเดียวกันนั้น โนอาห์แอบเข้ามาในค่ายของทูบันคาอิน และสิ่งที่เกิดขึ้นในค่ายทำให้เขารู้ว่าทำไมพระเจ้าจึงอยากล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ เหล่าชาวบ้านบีบบังคับผู้หญิงที่ไม่มีทางสู้นำพวกเธอไปส่งให้เหล่าทหารในกองทัพ เพื่อแลกกับเศษเนื้อประทังชีวิต ทั่วทั้งค่ายมีแต่เสียงกรีดร้องไม่ต่างจากขุมนรก สิ่งที่เห็นทำให้โนอาห์รับรู้ได้ว่าโลกที่สงบสุขคือโลกที่มีแต่สรรพสัตว์เท่านั้นไม่มีมนุษย์ เมื่อพันธกิจสร้างเรือเสร็จสิ้นและช่วยเหล่าสัตว์จากภัยพิบัติน้ำท่วมโลกได้ โนอาห์และครอบครัวจะใช้ชีวิตและแก่ตายอย่างสงบ นั่นคือสิ่งที่โนอาห์คิดไว้ แต่ฮามไม่เข้าใจ เขายังหนุ่มยังอยากใช้ชีวิต อยากมีคู่ อยากมีความรัก เขาต้องการหญิงสาวเพื่อเติมเต็มชีวิตคู่ ฮามจึงแอบเข้ามาในค่ายของทูบันคาอิน โดยหวังว่าจะเจอหญิงสาวที่พร้อมจะหนีไปกับเขา ทางด้านอิล่าที่ออกมาตามหาฮาม ก็บังเอิญเจอปู่ของโนอาห์ท่านปู่ใช้มือสัมผัสที่แผลของอิล่า แผลที่เป็นต้นเหตุทำให้เธอเป็นหมัน และอาการเจ็บปวดเรื้อรังก็หายเป็นปลิดทิ้ง อีกด้านหนึ่งในที่สุดเรือโนอาห์ก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว เป็นเวลาเดียวกับที่เมฆฝนเริ่มก่อตัว ทันใดนั้นฝนและลมพายุก็ตกลงมาจากท้องฟ้า ภัยพิบัติครั้งใหญ่กำลังจะกลืนกินโลก ทูบันคาอินรู้ได้ทันทีว่าหากไม่รีบยกทัพบุกยึดเรือโนอาห์ละก็ เขาและเหล่ากองทัพคงไม่มีทางรอด อีกด้านหนึ่งฮามกำลังพาหญิงสาวที่เขาพบในค่ายหนีไปที่เรือ แต่เธอดันเหยียบโดนกับดักที่พวกคาอินวางไว้ และกองทัพคาอินก็ใกล้เข้ามาแล้ว แม้โนอาห์จะตามมาช่วย แต่โนอาห์ก็ตัดสินใจทิ้งเธอไว้ และพาฮามกลับไปที่เรือ แน่นอนว่าฮามโกรธมากที่โนอาห์ทิ้งหญิงสาวที่เป็นดั่งรักแรกของเขาให้โดนกองทัพคาอินเหยียบตาย ฮามหนีเข้าไปในเรือ ทูบันคาอินเข้าประชิดเรือเขามาพร้อมกองทัพ และเขามีพลอยโซฮาเป็นพลอยชนิดเดียวที่สามารถใช้เป็นระเบิดจู่โจมผู้พิทักษ์ได้ ทูบันคาอินใช้หอกเสียบทะลวงอกผู้พิทักษ์ทันทีที่โดนคาอินปลิดชีพ วิญญาณผู้พิทักษ์ก็พุ่งกลับคืนสู่อ้อมกอดพระเจ้า เป็นไปอย่างที่คิด การที่เหล่าผู้พิทักษ์ช่วยโนอาห์สร้างเรือทำให้พระเจ้าอภัยให้พวกเขา เหล่าผู้พิทักษ์จึงมีกำลังใจที่จะต่อสู้จนกว่าจะตายกันไปข้าง เพราะปลายทางของพวกเขาคือได้กลับสู่สวงสวรรค์อีกครั้ง ทูบันคาอินบาดเจ็บสาหัสมาก เพราะโดนแรงระเบิดจากการสังหารผู้พิทักษ์ เขารู้ดีว่าไม่มีทางบุกยึดเรือโนอาห์ได้ เขาจึงคิดที่จะหนีเอาตัวรอด โดยอาศัยจังหวะที่โนอาห์และเหล่าผู้พิทักษ์กำลังต่อสู้ หาทางแอบขึ้นไปบนเรือ กองทัพของคาอินกากแต่มีจำนวนมาก และเหล่าผู้พิทักษ์คงต้านได้อีกไม่นานนัก จนในที่สุดผู้พิทักษ์องค์สุดท้ายก็แตกดับ และกลับสู่สวงสวรรค์แล้ว เป็นเวลาเดียวกับที่แผ่นดินแยกและมีน้ำพุไหลทะลักออกมาเป็นจำนวนมาก มวลน้ำจากทั่วทั้งโลกไหลมาบรรจบที่เรือโนอาห์กวาดล้างกองทัพของคาอินจนพังพินาศมีเพียงทูบันคาอินเท่านั้นที่แอบขึ้นมาบนเรือได้โลกทั้งใบในตอนนี้กลายเป็นมหาสมุทรไปแล้วภายนอกเรือมีเพียงเสียงกรีดร้องของเหล่ามนุษย์ที่กำลังจะตายเพราะจมน้ำผู้คนนับล้านเกาะอยู่บนยอดเขาแต่ก็โดนคลื่นซัดจนลอยไปตามน้ำไม่ต่างจากมดวันเวลาผ่านไปวันแล้ววันเล่าแต่ฝนก็ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดตกฮามเป็นคนเดียวที่รู้ว่าทูบันคาอินแอบขึ้นมาบนเรือและคงเป็นเพราะเขายังโกรธที่โนอาห์ไม่ยอมช่วยชีวิตสาวผู้เป็นที่รักเขาจึงเลือกที่จะช่วยคาอินโดยหวังให้คาอินแก้แค้นโนอาห์แทนเขาอีกด้านหนึ่งจู่ๆอิล่าเธอก็มีอาการคลื่นไส้และเมื่อให้นาเมผู้เป็นแม่ตรวจดูก็พบว่าเธอกำลังตั้งท้องซึ่งมันไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ว่าอิล่าเป็นหมันเพื่อนๆจำตอนที่ท่านปู่สัมผัสท้องอิล่าได้ใช่ไหมครับนาเม่ผู้เป็นแม่เป็นคนขอร้องให้ท่านปู่ช่วยรักษาอาการเป็นหมันของอิล่านั่นแปลว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์จะไม่สูญพันธุ์จะยังคงมีมนุษย์ปะปนกับสรรพสัตว์อยู่บนโลกและแม้จะเจ็บปวดใจมากแต่โนอาห์ก็เลือกที่จะทำในสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าคือถ้าลูกของอิล่าเกิดมาเป็นผู้ชายเขาจะเป็นมนุษย์คนสุดท้ายและใช้ชีวิตแก่ตายไปตามธรรมชาติแต่ถ้าลูกของอิล่าเกิดมาเป็นผู้หญิงที่สามารถให้กำเนิดทายาทได้โนอาห์จะสังหารเด็กคนนั้นเพื่อจบสิ้นเผ่าพันธุ์มนุษย์ตามพระประสงค์ของพระเจ้าวันเวลาผ่านไปในที่สุดฝนก็หยุดตกเชมแอบสร้างเรือเล็กเขากะจะพาอิล่าหนีไปจากเรือลำนี้แต่โนอาห์ก็มาเจอเขาและใช้พลอยโซฮาเผาทำลายเรือเล็กจนไม่เหลือซากโดยอิล่าก็กำลังจะคลอดลูกแล้วเป็นเวลาเดียวกับที่ฮามมาบอกโนอาห์ว่าพวกสัตว์ตื่นและเริ่มกินกันเองแล้วฮามหลอกให้โนอาห์มายังตำแหน่งที่ทูบันคาอินซุ่มโจมตีคาอินจู่โจมอย่างบ้าคลั่งและในขณะที่โนอาห์กำลังแย่เรือก็ชนหินและเกยตื้นโดยเชมที่กลัวว่าโนอาห์จะฆ่าลูกของเขาก็ตรงเข้าโจมตีโนอาห์ด้วยทูบันคาอินจึงอาศัยจังหวะนี้โจมตีโนอาห์แต่แล้วทันใดนั้นฮามก็เปลี่ยนใจและเข้ามาช่วยโนอาห์ผู้เป็นพ่อและปลิดชีพทูบันคาอินได้ทางด้านอิล่าในที่สุดเธอก็ให้กำเนิดลูกเป็นลูกแฝดและที่สำคัญเป็นลูกสาวทั้งคู่อิล่าพาลูกสาวหนีมาหลบบนดาดฟ้าเธอพยายามขอร้องให้โนอาห์ไว้ชีวิตลูกแต่แล้วจากคมมีดก็กลับกลายเป็นจุ่มพิษเพราะในหัวใจโนอาห์มีแต่ความรักแม้จะเป็นพันธกิจของพระเจ้าแต่โนอาห์ก็ไม่สามารถสังหารหลานสาวของเขาได้ เพื่อนๆจำได้ใช่ไหมครับ ว่าเรือโนอาห์ในตอนนี้ชนหินและเกยตื้น โนอาห์จมอยู่กับความสับสน เขาคิดว่าเขาทำผิดต่อพระเจ้า ในขณะเดียวกัน เขาก็ไม่อาจสู้หน้าคนในครอบครัว เพราะเคยคิดที่จะปลิดชีพหลานในไส้แต่แล้วคำพูดของอิลาก็ฉุดโนอาห์ขึ้นจากความสับสน อิลาบอกว่าพระเจ้ามีเหตุผลที่ให้โนอาห์ทำภารกิจอันยิ่งใหญ่นี้ ท่านให้โนอาห์เห็นความต่ำทรามของมนุษย์ ในขณะเดียวกันก็ทรงให้เห็นความดีด้วย พระองค์ให้โนอาห์ตัดสินว่ามนุษย์ควรจะอยู่ต่อไปไหม และโนอาห์ได้เลือกให้มนุษย์ได้มีโอกาสแก้ตัวอีกครั้ง คำพูดของอิลาทำให้โนอาห์คิดได้ เขากลับมาอยู่กับครอบครัว และกลับมาเป็นโนอาห์ผู้มีเมตตา แต่น่าเสียดายที่ฮามตัดสินใจออกเดินทางสู่โลกกว้าง ก็จบกันไปแล้วครับกับโนอาห์มหาวิบัติวันล้างโลก เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย